ก่อนจะไปดูแนวคิดการซื้อหนี้ที่คุณพ่อนายกพูดเอาไว้ที่เวทีที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ไปดูปฏิบัติการกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งก็เป็นนโยบายที่นายกออกมาเน้นย้ำหลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่องของเด็กและเยาวชนที่กลายเป็นเหยื่อของบุหรี่ไฟฟ้านะคะนี่เป็นภาพสดๆนะคะ
ครับ
จากที่จังหวัดนนทบุรีวันนี้ตำรวจเองสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
มีการลงพื้นที่ออกปฏิบัติการทลายรังบุหรี่ไฟฟ้า เก้า จุดด้วยกันนะคะ
ครับ
นายกเนี่ยหลังจากที่ประชุมครม.เสร็จสิ้นก็ลงพื้นที่ไปร่วมแถลงข่าวอ่ะเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศสดๆจากพื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วสิ่งที่รัฐบาลเป็นกังวลเนี่ยคือเรื่องของสารเสพติดที่จะมากไปกว่านี้ที่ว่าเวลาเขาซื้อไปเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำเหล่านี้ไปผสมกับพวกยาเคยาอะไรต่างๆที่ที่มีในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งหลายเคสที่เคยเกิดขึ้นก็อันตรายถึงชีวิตมาแล้วนะคะแล้วก็จริงๆพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นเป็น lifelong addiction นะคะคือจะเป็นสารเสพติดที่ติดแล้วก็ติดยาวไปทั้งชีวิตมันก็เป็นการเลิกที่ค่อนข้างยากนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นผลงานที่ที่น่า น่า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 ชมเชยอย่างมากนะคะ
พี่ลูกศิลป์มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ท่านท่านเชิญเลยค่ะไม่ทางนี้ไหมคะไมโครโฟนอยู่นี่
เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมครับพี่ลูกศิลป์ครับ
มาท่าน
ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าตอนนี้นะครับ
ไมค์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะไม่ได้ยินโทษนะ
จากที่
ขึ้นมา
โอเค
ใกล้ๆผม
ค่ะ เชิญเลยค่ะท่าน
จากการสืบสวนในส่วนของกองบัญชาการนครบาลนะครับกับทุกภาคที่ประสานงานกันนะครับก็จากเดิมที่คำสั่งท่านนายกขึ้นมานะครับมีการกวาดล้างจับกุมนะครับทั่วประเทศณตอนนี้ก็มีการแพร่หลายในส่วนทางออนไลน์จากการเคสนี้คือการสืบสวนจากการที่เราล่อซื้อนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับและกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็สะกดรอยตามมาว่ามีการขายที่ไหนบ้างนะครับเราก็ได้จุดพักของของตัวผู้ต้องหานะครับเสร็จแล้วก็ไล่ต่อนะครับว่ามีการรับไปจากเส้นทางไหนก็ปรากฏว่าไปเชื่อมต่อกับทางที่ ดี เอส ไอ ไปทำค้นนะครับที่โกดังที่ที่ด่านศุลกากรที่แหลมฉบังนะครับตอนนี้มีการประสานงานกับ ดี เอส ไอ กับทางบชนนะครับแล้วก็ทางตรนะครับโดยท่านผู้ช่วยสำราญเป็นหัวหน้าในการประสานงานขยายผลต่อไปว่าผู้ที่นำเข้ามานั้นเป็นใครบ้างนะครับและกลุ่มที่แจกจ่ายห้องที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นการมาแพ็กเกจนะครับว่ามีการสั่งของทางไลน์มาก็จะส่งไปทางไปรษณีย์นะพัสดุภัณฑ์ต่างๆนะครับที่ส่งส่งทั่วประเทศรวมถึงครับมีเชลฟ์นะครับถ้าใครสมัครใจจะขายรายย่อยนะครับข้างหน้านะครับจะมีบล็อกนะครับในการตั้งตู้หน้าร้านเลยในขายรายย่อยอีกต่างหากเพราะฉะนั้นที่นี่ฮะครบวงจรครบวงจรก็ยังขยายผลเรื่องการฟอกเงินต่อไปด้วยนะครับก็กราบเรียนท่านนายกครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ท่านคะถามนิดนึงค่ะ ส่วนหนึ่งก็ตามที่ท่านนายกพูดก็คือน่าชื่นชม ผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่มุมนึงเขาก็อาจจะเอ๊ะอยู่แค่ปลายจมูกสปอนี่เองทำไมถึงมีโกดังตรงนี้เกิดขึ้น
ก็ในพื้นที่นี้ก็นำเรียนท่านผู้การตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วเราประสานงานกันเราได้จากการขยายผลและการล่อซื้อ โกดังดังกล่าวมีโกดังปิดนะครับมีหลายโกดังในพื้นที่ของ
ของเยอะ
นนทบุรีเพราะฉะนั้นการตรวจสอบเนี่ยอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับว่าทงคนร้ายเนี่ยอาจจะเก็บที่เนี่ยสองเดือนแล้วก็พอรู้ว่ามีตำรวจเข้ามาแวะเวียนก็จะมูฟของย้ายต่ออีกนะครับในจุดสุดท้ายวันนี้เราค้นเก้าจุดนะครับจุดที่สิบเนี่ยครับได้จะขยายผลว่าเขามูฟของจากจุดเนี้ยไปอยู่จุดที่สิบนะครับกำลังค้นอยู่ได้ประมาณ
อืม
ห้าหมื่น กว่าชิ้นนะครับนี่คือพฤติการของคนร้ายนะครับก็นำเรียนตรงๆอย่างนี้ครับ
ท่านนายกครับขออนุญาตครับท่านนายกด้วยความเคารพกรณี ปัญหาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมองว่ามันมีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายบางส่วน ที่ตรงตรงนี้ก็ทราบดีว่าในการจับกุมแต่ละครั้งนั้นรายใหญ่ไม่มีปัญหา แต่รายย่อยโดยเฉพาะนักเรียนเยาวชนเนี่ยรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันมันมันถกกันอยู่นิดหน่อยในเรื่องหลาย ๆ หลาย ๆ ข้อกล่าวหา
คือเราเราทราบกันดีนะคะว่าในเรื่องของกฎหมายต้องการความชัดเจนด้วยนะคะอันนี้ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงตอนนี้เนี่ยมุ่งเน้นในการที่จับของผู้ผลิตรายใหญ่แบบนี้แหละค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการค่อยๆบอกพี่น้องประชาชนบอกเยาวชนว่านี่คือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะก็ตอนนี้เราได้คุยกับทั้งกระทรวงศึกษากระทรวงอวแล้วว่าให้บอกถึงกฎหมายเหล่านี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ต้องให้ทั้งวันนี้ครม.ที่เข้าประชุมค่ะก็มีเรื่องของคุณครูบุคลากรที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนด้วยว่าการที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ผิดนะคะแล้วก็มีการ มีบทลงโทษของทางทางศึกษาทางอวด้วยอันนี้ต้องมีการทำความเข้าใจแล้วก็มีการการให้ความรู้น้องๆเยาวชนด้วยนะคะอันนี้เราเราคิดว่าการทำมาตรการเด็ดขาดตอนนี้เนี่ยที่ตำรวจกำลังทำอยู่เต็มที่เนี่ยก็คือทำในเรื่องของผู้ผู้ผลิต แล้วก็นำเข้ามาล็อตใหญ่ๆแบบนี้นะคะส่วนรายเล็กๆเนี่ยเราใช้เวลาในการให้ความรู้ด้วยนะคะอันนี้เราเราเข้าใจพี่น้องประชาชนอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่ว่าแน่นอนว่าเราไม่อยากให้การสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วมันก็พัฒนาไปเป็นเรื่องของยาเสพติดที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนทราบด้วยว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่นะฮะมาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
อาทิอย่างเช่นกรมศิลป์เนี่ยซึ่งมันเป็นการสำแดงเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นสำแดงอะไร หรือว่าเจ้าหน้าที่บกพร่องในการสำแดงครั้งละล็อตเยอะๆอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนี้ต่อจากนี้เราสั่งเข้มงวดเรื่องนี้นะคะขอให้ดูกันที่ จากคำสั่งการเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อไปในอนาคตนะคะก็คิดว่าจริงๆทุกภาคส่วนก็ทราบตรงกันพร้อมๆกันว่านี่คือมาตรการที่รัฐบาลเอาจริงเอาจังนะคะเรื่องยาเสพติดด้วยเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าค่อยๆดีขึ้นนะคะก็อะไรที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยหรือว่าต่อจากนี้ไปเราก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นทางตำรวจก็ทราบหมดแล้วว่าเราจะดำเนินการแบบนี้ค่ะ
ท่านนายกเอะเอะใจไหมฮะกับการที่ว่าเนี่ยเดินไปโรงพักได้ไม่เกินกี่ก้าวเดินไปสภ.ไม่เกินกี่ก้าวแต่ปัญหายาเสพติดไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่ไม่รับรู้เลยเหรอท่าน
เราต้องเด็ดขาดเรื่องนี้นะคะก็อย่างวันนี้ทำให้เห็นนะคะว่าว่าเราทำแบบนี้แล้วและแน่นอนว่าเราก็ต้องดูละค่ะว่ามายังไงเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งตำรวจเขาก็ดูอยู่ว่า กระบวนการเป็นยังไงได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็เต็มที่
แต่เหมือนกับว่า มันมี
ขอคนอื่นบ้างแล้วกันนะท่านอื่นไม่ได้ถามเลย
ประชาชนเขาเกรงว่าพอนายกออกคำสั่งแล้วสื่อก็จะเข้มคือ
ค่ะ
ไหมมาตรการนี้อยู่ตกเรื่องตลอด
เราจริงๆแล้ว วันวันที่เราเริ่มเนี่ยคือจริงๆแล้วอะค่ะมันมีความสับสนอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของนโยบายต่างๆซึ่งอันนี้ก็ต้องน่าเห็นใจว่าบางทีเรา เราเราไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้แต่เมื่อชัดเจนแล้วทุกอย่างโฟลว์ค่ะทุกอย่างโฟลว์แล้วมันก็เป็นกฎอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นเราก็เป็นหน้าที่ของดิฉันเองเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะคะที่จะต้องสร้างความชัดเจนตรงนี้เพราะฉะนั้นก็อะไรที่อยากให้ชัดเจนเรื่องไหนจริงๆก็ช่วยกันได้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันได้นะคะประเทศนี้จริงๆก็ช่วยกันดูแลอยู่แล้วนะคะ
นอกจากโกดังใหญ่ที่นี่แล้วที่ที่มาที่เรามามาจาก ได้ยังมีข้อมูลที่เป็นแหล่งใหญ่กว่านี้อีกไหมคะที่เราเตรียมที่จะไปดำเนินการเอาผิดค่ะเพราะว่า
ตอนนี้ได้ได้ได้หลายข้อมูลเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ดำเนินเรื่องนี้ไปนะคะแต่ว่าเราเราก็ อย่างอย่างที่ทุกคนทราบเมื่อเห็นข่าวเมื่อเห็นอะไรทราบแล้วว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะเราก็เราก็เลี่ยงซะอย่าทำสิ่งผิดกฎหมายเท่านั้นเองแล้วก็ข้อมูลต่างๆอยู่ทางตำรวจค่ะดิฉันไม่ทราบ
คือมีประชาชนแบบถามเข้ามาในไลฟ์จำนวนมากเลยค่ะว่าหลังจากจับแล้วอะค่ะเอ่อของกลางพวกนี้เราจะทำยังไงต่อไปค่ะเพราะเขากลัวว่าจะ
ค่ะ
ส่งตรวจ
ได้
นำไป
และทำลายครับ
ได้เลย
ใช้ต่อไปขายต่ออะไรแบบนี้
คราวนี้มันมีวงรอบของการทำลายอยู่ครับก็คล้ายๆยาเสพติดเราก็ทำลายหมดอยู่แล้วครับเดี๋ยวก็อาจจะเชิญพี่น้องสื่อมวลชนไปด้วยในการทำลาย
เป็นบรรยากาศสดนะคะจากที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเป็นโกดังเก็บสินค้าวันนี้ตำรวจนะคะมีการออกปฏิบัติการ เก้า จุดด้วยการไปทลายเมื่อสักครู่เป็นการแถลงข่าวสดๆของนายกรัฐมนตรีแพทองธารร่วมกับพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็สังเกตเห็นว่านายกเนี่ยเน้นย้ำไปที่เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าที่ส่วนหนึ่งเราเองก็เคยเสนอข่าวไป
อืม อืม
มีการผสมเคตามีนพอตเคผสมยาเสพติดต่างๆหรือว่าผสมยานอนหลับซึ่งสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเด็กและเยาวชนบางส่วนเนี่ยตกเป็นเหยื่ออันตรายถึงชีวิตนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันเพราะว่านายกบอกว่าเดี๋ยวมีปฏิบัติการต่อเนื่องอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ อืม ครับ นี่ก็เป็นนโยบายที่นายกก็บอกว่าต้องเอาจริงเอาจังนะ เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า เพราะเข้าถึงเยาวชนได้ง่ายเหลือเกินนะฮะ
ค่ะ อืม